มาต่อยกับแฝดไตเติ้ลไตตัน คู่ต่อไปมารอครับรักวังเจ้าครับเดินชนมารอเลยครับ ขอความอนุเคราะห์รอได้เลย ศิษย์รักพิชัย แม่แดงนี่ชนะธนงเดชน้ำเงินแพ้ธนงเดชจะเป็นงูกินหางยังชาติเอ็กเซลบอกหรือเปล่า ใครก็อยากดูเลยครับคู่นี้ จับ โอ้โหเจ็ดคู่ผ่านไปนี่ มันเกินคำบรรยายสุดๆเลยครับ ยับ ปัก ศิษย์รัก มา วันนี้เสือเป๋อไม่ได้มาครับว่าคุณแม่เสียนะครับที่ จังหวัดสุรินทร์ ก็ต้องขอบคุณด้วยครับเสือเป๋อ น่าจะชมอยู่ทางไลฟ์สดจากกิอิสริครับ ปักพิชัย มา สายนับขวาน็อก จริงหรือเปล่าครับศิษย์รักปักปัก มาน้ำเงินประเภทเก๋าครับ เหลี่ยมสมอง แดงหนักทุกลูกสับพิชัย เข้าหาต่อครับศิษย์รัก เชิบ ปักปัก สับโอ้โห ไอ้ยา เปิดมีดครับ ปักศิษย์รักพิชัย โอ้โห รุ่นพิมพ์นิยมครับ ห้าสิบต้นๆครับ เชิบ เชิบ หมดจกโอ้โห เอาเข้าไป ถอยหลังถอยรถมารอเลย โอ้โหแล้วก็ไม่มีนอกมีนอกคู่เนี้ยวันเนี้ย ปัก เชิบโอ้เสียไปลุ้นจากพี่โลกไลฟ์สดอีก ทีนี้สุดยอดครีเอเตอร์ ยังเซ็นตั้มอีกแล้ว ปัก ผู้ชัยเมืองแพร่ จากกิจอินสิริ โอ้โหได้ดูของดีแล้วครับสำหรับพัฒน์ปีนี้ อยู่ที่บ้านก็ได้ดูครับ ไปจับ ปักพิชัย ขยับศิษย์รัก ปักศิษย์รัก โอ้โห ขยับ ขยับ ปักปัก แข้งครับ นักมวยที่ ชกคู่ต้นไปก่อนได้เลยครับ นักมวยชกที่มันใหม่คู่ต้นไปก่อนได้เลยนะครับ ปัก พิชัย อย่ามาต่อครับศิษย์รัก มาศิษย์รักนี่ ชนะธนงเดชครับ น้ำเงินแพ้ธนงเดช จะเป็นงูกินหางหรือเปล่าปักปักสับ ยอดมวยจักร มวยรอบปูเสือขวาจอเฮ้ย ปักปักขวาจอ มา หนักเจอหนักครับแบบนี้ ปักสับไม่ถึง ปักศิษย์รัก โอ้หักพิชัย มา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  จับ ขจับ ขจับ ปักสายเจาะศิษย์รัก โอ้โห ปักศิษย์รัก รวบจับรัดลอกเกาะเกาะแยก หมดยกก่อนครับโอ้โห วันเล่นวันที่หกว่างไหมเนี่ย วันที่หกอะ จะเอากล้องสองยางมาต่อยกับไอ้ลิงดำ อ๋อเอาโอเค ปักขวาเจาะ จับ สิบลัก โอ้โหฝีมือกับของหนักฝีมือกับของหนัก ปักอ่าพิชัย โอ้โหจอมเตะครับ หนักทั้งคู่ จับปากพิชัยถีบมา โอ้โห จับอาต่อครับสิบลัก ปัก ตืบ ชก ชกปากขวาสิบลัก ขวาเจาะ มาปากขวาเจาะสิบลักรวบจับรัดล็อกเกาะ มาตีกันไม่ถนัดครับ เลื้อยรัดล็อกเกาะแยก แยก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  โอ้โห มาปักสับสิบลักเฮ้ย โอ้โห จอมน็อกเอาครับ มา วันนี้เจอกับผิวไหวครับ อย่างพี่ชัย ขวาจอศิษย์รัก มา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  ไอ้จับ กระจับ กระจับ ปากขวาเตะ โอ้โหพี่ชัยสับศิษย์รัก มา ปากขวาเตะ ปากพี่ชัยไอ้ยา โอ้ปากปาก เสียบรวบจับ โอ้โห ไอ้ยา โอ้โห ยกสี่ครับ ปัก ปัก รวบจับ มา โอ้โหเก๋าครับ ปักขวาจอ ปักขวาจอ เฮ้ยขวาจอเฮ้ย อ่าปักขวาจอคืน ปักพี่ชัย มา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 ศิษย์รักสับไปถึง เชิด ปากขวาเตะศิษย์รัก เอาเฮ้ย จับขวาศิษย์รักศิษย์รักศิษย์ไอ้ยา พี่ชัยศิษย์รัก เอาปากพี่ชัย มาเม็ดต่อเม็ด เฮ้ยปากขวาลำตัวขวาจอสับขวาสับขวาจอเฮ้ย ไอ้ยา ปากสับ โอ้โหพี่น้อง ขวาเด็ด มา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 รวบรัดล็อกเกาะบิดหักเฮ้ยแยก แยกก่อนครับ โอ้โหตามต่อ สุดสุด จับก็หาต่อกับสิทธิ์รัก ขยับ เออ ปากขวาสิทธิ์รัก มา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 สิทธิ์รักเอา เฮ้ย ขยับปากขวาสิทธิ์รัก ขยับขยับถีบขวาพี่ชัย รวบอ้า อ้า โอ้โหหักเขาแต่เราล้มอีก หาต่อ เช็ด โอ้โหสุดๆครับ ขวาเตะพี่ชัย สิทธิ์รัก สิทธิ์รักเอาสิทธิ์รักเอาสิทธิ์รัก พี่ชัย สิทธิ์รักสิทธิ์รักไอ้จ้า โอ้โห เฮ้ยหมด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 โอ้โห ยกสุดท้ายครับ โอ้โหก็สุดๆจริงๆครับ มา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 ปัก ปักปักปัก เล็บ ป้ารวบลัด โอ้โหอุ้มครับ จะอุ้มไปทิ้งครับ โยกขยับ ขยับ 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 แม่ โอ้ก็เล่นเต็มที่แล้วครับ ตีเร่งก็โพดัวปัก ชก เอารับวังเจ้าเดินชนมาเลยลูกมาเลยมาเลย ปัก มา เก๋าครับ โอ้โห ออกจอกสุดท้ายโอ้โหเต็มที่แล้วครับแม่แพ้ชนะก็เจ็บทั้งคู่ครับ ขอบคุณนักมวยต้นต้นสลักพัด โอ้โหใส่กันเต็มที่ นะครับจะแพ้ชนะก็ขอชมเชยครับ โอเคครับ สุดยอด